รถคันนี้มีอะไรโดนใจเง้นแต่งบอดี้ได้สุดยอดเลยคุณเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่าผมเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไลบอดี้สวยๆไม่ว่าจะรถเลอคนตอนนี้ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้วทมหน่อยแล้วสเปคผู้หญิงของคุณ ก่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึงหล่อนจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนะั่นเห็นความดีในตัวคนเป็นนาวฟ้า20อีก80เป็นนามานรรยเท้าติดดิบและต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบม,มันเครื่องติดตามสซ